มาแล้วครับมาแล้วครับ วันนี้จะเป็นเมนูปลาไหลต้มเป็ดนะครับ อันดับแรกเราก็ไปลวกน้ำเดือดน้ำร้อนก่อนนะฮะถ้าไม่ลวก ปลาไหลมันจะคาวนะครับลวกเอายางที่มันเป็นเนินๆหนาๆออกนะครับในยอดส้มปล่อยนะครับผมจะเป็นหัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับตามด้วยพริกที่เราโขลกไว้ตำไว้เรียบร้อยนะครับหยาดด้วยน้ำมันตั้งหม้อกระทะเดือดเตากำลังต้องแกงก็ตามด้วยพริกเกลือที่เราตำเราโขลกไว้นะครับ แต๋วกลองแกงกลองแกงให้หอมสดๆพริกเกลือจะหอมมาเรียบร้อยก็ตามด้วยน้ำนะครับ น้ำเทท่วมลงไปแบบนี้นะน้ำนองนะครับ ตามด้วยข่าตะไคร้นะใบมะกรูดยอกลงไปแบบนี้นะครับ น้ำเดือดบึดๆแล้วก็ตามด้วยเกลือ นะครับ ตามด้วยเกลือสักผงชูรสยอกลงไปเหมือนกันนะครับ ถ้ามามีสิ่งอี้เนี่ยมันมารำทำน้ำเดือดบึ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 ดอย่างน้ำภูเขาน้ำกันเนี่ยพอได้ที่เราลวกแล้วก็ปล่อยลงไข่ปล่อยลงไปนะครับปล่อยลงไปนะครับผมแล้วก็มาดูบรรยากาศสักกามเนาะบรรยากาศเย็นๆฝนตกชิสิในภูเขามีแต่เมฆมีแต่หมอกนะครับเรียบร้อยนะบึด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 เติบตามไปด้วยยอดส้มปล่อยนะครับยอดส้มปล่อยทำให้มันส้มให้มัน รำนะครับผมแล้วก็มาชิมแวบ แหมมันจะลำก่อนชิมแวบ สองเตือนะครับชิมไปเนี่ย ขาดไปได้ก็ตึงยาลองก็อยู่จอกในเจในก็ตึงเสาะหาปะครับเนาะ ขันตั้งมันประจับเลยครับเพราะไส้ผักหวานมันไผมับ อัลละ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 เอียปะเฮ้ย จิ้มหอมกำมับ ขาดยาลองตึงได้มายอกแก้วตึงบ่เฮ้ยมันตึงขาวคงแงดแงดคูตึงมาใครจับเพราะไส้ผักหวานมันไผมับ อัลละละละ บ่เฮ้ยอันนี้ก็จะสุกแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เอาต้นหอมโรยหน้าให้หน่อยก็สุกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่บาตรแย้งพอบรรยากาศให้กำมานี่ครับบรรยากาศเนาะ หน้าที่ก็น่ากินแต่ครับ กินอยู่แบบบรรยากาศอีปอปอนะปลาไหลต้มเป็ดหอมปัจจัยเป็ดนะครับเป็นปลาไหลครับมาวิดซ้ายวิดขวาให้หน่อยปัดชิมปลาไหลมาบปั่นมันอากาศไปได้นะครับนี่กินเป็นตัวตัวครับถึงจะอร่อยถึงจะล้ำนะครับกินป๊อดกินเป็ดถึงมันล้ำครับยอกเป็นตัวครับนี่คึบคึบกับกับบิดซ้ายบิดขวายอกเอาละ สุดท้ายก็ เปียโคเรามาครับเทปึ๊ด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 พอซ้ายขวามีไผมับ อัลละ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  บ่เฮ้ยจิ้มพอน้ำมันก็เนาะ อัลละตึง มันตึงสุดยอดแต่ปลาไหลต้มเป็ดเนี่ย มับ โอ้ ยอกมาเป็นตัวจีอี้ปลาไหลมันต้องกินแบบนี้ครับ กินเป็นตัวตัวไอ้ครับ โอ
Okay.
้ อี้คือน้ำลายไหลทำไม นี่ ก้างครับเป็นข้างหลังเป็นสวนครับ นี่เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวายอกไปตั้งหลังหมดครับ โซดน้ำ ลากคอยาลองมาแหมกำ เอาละเฮ้ยเอาละเฮ้ย มับ ฮัลละละสุดยอดแต่ปะดู ยอกปลาไหลต้มเป็ดเหมาะแต่
Okay.
ยอกเข้าไปยอกเข้าไปกลางยอกเข้าไปข้างหลังพุ่นกลางยอกซ้ายออกขวาไปพุ่น สดพอน้ำกำมืบ โอ้